สวัสดีค่ะ มาพบกับปังอีกแล้วนะคะ เมื่อเช้าปังไปตลาดมาค่ะ ได้หอยลายตัวใหญ่มากๆเลย ให้ดูชุบ ก็ ตัวใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ ฝ่ามือ ตัวใหญ่มาก ตัวประมาณนิ้วโป้งอะค่ะ ให้เทียบกับนิ้วชี้ ชี้ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูหอยลายผัดพริกเผา เดี๋ยวจะลองมาทำกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หาพริกเผายี่ห้อที่มันเป็นกระป๋องใหญ่ๆเหมือนที่ร้านค้า ร้านอาหารเขาใช้กันไม่ได้ เพราะว่าแถวบ้านไม่มี เพิ่งคิดได้ตอนออกจากตลาดแล้วก็เลยซื้อพริกเผาตาแม่ประนอมจากเซเว่นมา พอชิมแล้วรสชาติมันหวานกว่าพริกเผาที่เป็นกระปุกใหญ่ๆที่เขาใช้กันตามร้านอาหาร ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง วันนี้เราก็เลยไม่ใส่น้ำตาลเลยในสูตรนะคะ เพราะว่าพริกเผาเราหวานแล้ว โอเคค่ะ ไปทำกันค่ะ เริ่มจากน้ำปลานะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ นำหอยลายที่ แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว สามสิบ นาทีนะคะ ลงไปต้มค่ะ ตอนนี้ก็คือลวกเขาค่ะ ลวกเขาให้เขา สุกนิดนึง เปิดปากออก เพราะว่าเขาตัวใหญ่มากเลย เราเอาลงไปผัดในกระทะมันจะใช้เวลานานนะคะ ก็ลวกค่ะ เราก็ได้หอยที่ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำมันนะคะ เปิดไฟค่ะ ตามด้วยกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ เจียวให้กระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ กระเทียมหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำซอสที่เราปรุงไว้ค่ะ ผัดให้เขาเดือดค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ โอเค อร่อยแล้ว จากนั้นใส่หอยลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ตอนนี้ใบโหระพาก็สุกแล้วนะคะ ส่งกลิ่นหอมแล้ว แล้วก็ตัวหอยโดนซอสเคลือบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ อุ้ยเสร็จแล้ว หอยตัวใหญ่มาก ก็ต้องใช้จานใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะใส่หอย หอยทั้งหมดสองกิโลค่ะ แล้วก็อร่อย แล้วก็น่าทานมากเลย สดๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ